หัวใจอันยิ่งใหญ่ของหญิงสาวผู้เป็นนางฟ้าของสุนัขจรจัดที่ใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวปลูกสร้างบ้านให้กับกองทัพสี่ขาที่มีมากกว่า สี่ร้อย ตัว เธอมีแนวคิดอย่างไรกับการยอมอุทิศตนเองเพื่อสัตว์สี่ขาเหล่านี้ติดตามได้จากรายงานค่ะ
รอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่เกิดขึ้นบนใบหน้าแสดงถึงความสุขผ่านทางแววตาของพี่มาลี หรือคุณมริวันดอย เจ้าของบ้านที่รับเลี้ยงสุนัขจรจัด ที่ใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวในการปลูกสร้างบ้านให้กับเจ้าสี่ขาที่มีมากกว่า สี่ร้อย ตัว โดยมีจุดเริ่มต้นจากการสงสารที่เห็นสุนัขจรจัดถูกทำร้ายและถูกทอดทิ้ง จึงเก็บมาเลี้ยงเป็นตัวแรก บวกกับการให้อาหารสุนัขตามวัดและบริเวณทางท้องถนน ทำให้เห็นสุนัขที่น่าสงสารอีกมากมายและได้นำมาดูแล ประกอบกับมีคนนำมาทิ้งไว้ ทำให้เจ้าน้องหมาเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาไม่น้อยกว่า เก้า ปี ที่ตนเองอุทิศเพื่อเจ้ากองทัพสี่ขาเหล่านี้
หมู่บ้านที่เราอยู่เมื่ออยู่พัทยาหมู่บ้านเนินพระหวานค่ะ เขาจะมีน้องหมาจรจัดเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วคนก็จะไล่เขา ไล่เขาออกไป แต่เราก็จะ ตามไปให้อาหารเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็จะเดินออกไปหาเขา แล้วก็ พอเสร็จเราก็อุ๊ยทำไมอ่ะเขาอยู่แบบนะที่บ้านเรามีเอาเขาเข้าบ้านดีกว่า เราก็เลยบอกว่าทำไมเราถึงใจแคบอ่ะ ก็ตัวนี้เราก็ช่วยได้เราก็ช่วยตัวอื่นไปตอนตอนนั้นบ้านหลังเล็กๆทาวน์เฮาส์สองชั้นเนาะก็มีหมาอยู่สิบเอ็ด ขึ้นบนล่างพี่จะเลี้ยงหมาแบบยุโรปนะคะก็คือขึ้นหมาเป็นสมาชิกในครอบครัวเราด้วยกัน
บ้านหลังนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจของพี่มาลีที่ต้องการให้ลูกๆหรือกองทัพสี่ขาทั้งหมดนี้ได้อยู่กันในสภาพแวดล้อมที่ดี ถึงแม้ว่าบุคคลหรือสภาพแวดล้อมโดยรอบตัวจะไม่เข้าใจถึงความตั้งใจก็ตามที บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดจันทบุรี แบ่งเนื้อที่ออกเป็นโซน มีโซนของน้องหมาที่อาการหนักยังอยู่ในขั้นตอนของการรักษา และมีบริเวณที่น้องหมาที่อายุมากจะอยู่ในกรงและมีเวลาในการให้รับประทานอาหาร มีเวลาในการออกมาวิ่งเล่น เพื่อเป็นการสร้างวินัยให้กับกองทัพสี่ขาเหล่านี้ และที่สำคัญที่นี่จะเปิดเพลงให้กับน้องหมาได้ฟัง เพื่อลดอาการเครียดและสร้างความผ่อนคลายให้กับเจ้าสี่ขาที่อยู่ที่นี่
แล้วก็เปิดเพลงให้เขาฟัง อย่างนี้ค่ะตอนแรกๆก็ไม่รู้ศึกษาทุกวิธีทางก็เราจะมีแบ่งเป็นโซนค่ะถ้าตรงโน้นก็จะเป็นที่แบบ แข็งแรงรู้เรื่องแล้วก็อยู่กันได้ค่ะก็ก็จะอยู่โซนโน้นเลยแต่แล้ว นี้จะเป็นที่หมาป่วยหมาเด็ก แล้วก็ เป็นอะไรที่เราต้องดูแลใกล้ๆคนค่ะแล้วก็ส่วนตรงโน้นก็จะเป็นแบบ เข้ากันได้แล้วก็เป็นอะไรที่แบบไม่ต้องการให้ให้น้องหมาหรือหรือผู้คนพลุ่นพล่านเราก็จะไว้ตรงโน้นค่ะส่วนตัวที่แบบว่าไม่ชอบหมาตัวอื่นเลยหรือว่าอยู่กับหมาตัวอื่นไม่ได้ก็จะไปอยู่ด้านโน้นอย่างแม่แม่ลูกอ่อนอย่างโน้นจ้ะค่ะ
แต่ถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้ยังคงไม่เป็นที่รู้จักมากนักในจังหวัดจันทบุรี เพราะด้วยพี่มาลีมีความตั้งใจที่ไม่อยากให้สังคมได้รับทราบ เพราะสิ่งที่น่าเศร้าใจคือการออกประกาศขอรับบริการตามสื่อ สิ่งที่มักจะได้กลับมามากกว่าเงินบริจาคก็คือสุนัขจำนวนมาก ที่มีคนนำมาปล่อยให้เลี้ยงมากยิ่งขึ้น จนต้องย้ายสถานที่มาอยู่ยังสถานที่แห่งนี้ เนื่องจากปริมาณน้องหมามากจนดูแลไม่ไหว แต่เมื่อมีคนได้ทราบข่าวสาร ธารน้ำใจจากผู้ที่รักหมาก็ส่งตรงถึงบ้านหลังนี้ เพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับน้องหมา
กันทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าเราอย่างวันนี้เรามาวันพุธเราระดมทุนแค่เริ่มวันจันทร์ แล้วก็มาวันพุธก็ได้เงินหลักหมื่นเหมือนกันนะคะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะ เขาดูแลหมาเป็นอย่างดีเลย เขารักหมาแล้วก็จำชื่อหมาได้ทุกตัวเลย รู้สึกแบบ ทึ่งทึ่งกับ ภาระหน้าที่ที่เขา ทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะ เพราะว่าปกติที่บ้านเลี้ยงหมาอยู่สองสามตัว ก็แทบจะเหนื่อยอยู่แล้วอ่ะ นี่เขารับเลี้ยงหมาเป็นสี่ร้อยกว่าตัวแมวอีกต่างหาก ก็แบบเขาเก่งมากอะค่ะ ที่ยอมเสียสละเวลาดูแลพวกหมากับแมว
เพราะด้วยในบรรดาสัตว์ที่เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของคนก็คือสุนัข ทำให้พี่มาลีรักได้อยู่กับเจ้าสี่ขาเหล่านี้อย่างมีความสุข เพราะน้องหมามากกว่า สี่ร้อย ตัวนี้ พี่มาลีจำชื่อและประวัติได้ทุกตัว อีกทั้งน้องหมาที่นี่ทุกตัวมีประวัติที่โหดร้าย แต่ทุกตัวก็รอดจากความตายด้วยการเอาใจใส่และการเลี้ยงดู แต่สิ่งสุดท้ายที่ต้องการก็คืออยากให้มีมูลนิธิที่สามารถดูแลและเลี้ยงเจ้าสี่ขาเหล่านี้ได้เพราะในอนาคตข้างหน้ายังไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่อยากจะส่งมอบสิ่งที่ได้ทำไว้ทั้งหมดให้กับมูลนิธิที่รักกองทัพเจ้าสี่ขาอย่างแท้จริง
แต่ทุกวันนี้ <laughs> หยุดไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง ค่ะ ก็เลยได้มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละจุดเริ่มต้นถ้าให้หยุดไหมไม่หยุด ค่ะ จะทำจนตายจนชีวิตจะหาไม่ทำไปเรื่อยๆไม่หยุด แต่นั่นแหละหลายๆอย่างที่ที่ทำให้เรา มีกำลังใจและก็ทุกคนนี่นะคะใจดีแล้วก็ ให้กำลังนี่เป็นกำลังใจให้เราน้องหมาได้อิ่มแล้วก็ชีวิตหลายๆชีวิตตรงนี้ ได้อยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะ คือมีคนใจดีด้วยค่ะแล้วก็เราเริ่มเราอยากเริ่มให้เห็นและต่อไปจะได้ทำด้วย ตอนนี้มีข่าวดีตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วอ่างเก็บน้ำก็มีคนเริ่มเลี้ยงน้องหมา หมายถึงให้ข้าวไปบริจาคแล้วก็หลายๆอย่างที่เราได้ยินตอนนี้คือแบบเพื่อแทนที่เราจะไปเลี้ยงที่ร้านอาหารที่ผับที่เธคเราเอาอาหารมาให้น้องหมาค่ะคือเห็นผลมากเลยแล้วนะเราก็ดีใจนั่นแหละค่ะคือกำลังใจที่ทำทุกวันนี้
นี่คงเป็นเพียงส่วนหนึ่งของบุคคลที่พยายามจะช่วยการสร้างสังคมให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น จากสิ่งมีชีวิตที่ไร้ค่าของหนึ่งคน แต่กลับมีคุณค่าทางจิตใจอย่างมหาศาลกับอีกคน จากผู้หญิงตัวเล็กๆที่มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ และคิดถึงเพื่อนสี่ขามากกว่าความสุขของตนเอง ทำให้เกิดบ้านเลี้ยงสุนัขจรจัดหลังนี้ ที่พักพิงแหล่งสุดท้าย จากน้ำใจมนุษย์สู่เพื่อนร่วมโลกผู้น่าสงสารอาลุนแซ่ลิ้มถ่ายภาพ อมรรัตน์เสถียรวัฒนกุล ทีมข่าว CTV รายงาน